ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้หมอลำเดชะน้อย เอาเลข ชุดสรุปสามตัวโตด เอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง ชุดสรุปชุดสรุปสามตัวโตดนี่ สูตรนี้เป็น สูตรแรกและงวดแรกเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่รู้ว่ามันจะชัวร์ไม่ชัวร์ แต่ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบัดเทื่อตัวใดที่เฮามักก็จังคอยเอาไปใส่ เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อย บ่พึมพำทำเพลง เอา มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเลย สูตรนี้ เป็นสูตรอยู่ในเลขเจ็ดตัว ที่ผ่านมาเจ็ดแปดงวดตัวนี้ยังบ่ทันหลุดอยู่ในเจ็ดตัว และสามตัวนี้ก็ยังบ่ทันหลุด หมอลำเดชะน้อยก็เลยเอาสูตรนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เอามาสรุปเป็นเลขชุดจับสามตัวให้พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยจับให้พี่น้องได้เบิ่งเลย สาม ห้า แปด สาม ห้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง นี่ครับชั้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ สี่ ห้า แปด สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง มันจะออกมาเป็นลักษณะลักษณะนี้เด้อครับท่านผู้ชม ต่อไป สาม หก แปด สาม หก เก้า สาม หก ศูนย์ สาม หก หนึ่ง สี่ หก แปด สี่ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง เบิ่งเบิ่งไว้เป็นแนวทางงวดแรกเนาะท่านผู้ชมเนาะ สาม เจ็ด แปด สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง อันนี้เป็นเลขโตเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เป็นเลขคู่โตด หมอลำเดชาน้อยกับบ่ทันรับประกันว่ามันจะเข้าชัวร์ อันนี้เป็นเพียงแค่เป็นเลขคู่โตด เอามาสรุปเป็นเลขสามตัวเพราะหมอลำเดชาน้อยบ่เคยเฮ็ดเต็มสูตรแบบนี้จักเทื่อ ก็เอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน ก่อนจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอให้โชคๆมั่นๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮงๆปังๆ กันคู่คู่คู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำหมอลำเดชาน้อยพอได้เป็นกำลังใจได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขสมหวังกันคู่คู่คู่คนครับสวัสดีครับพี่น้องครับ